เอา เอาสวัสดีพี่น้อง เก็บผักพายก่อนจ้ะเก็บผักพายผักพายงามงามพี่น้อง ผักพายก่อนเด้อจ้ะเด้อเอาผักพายก่อนเด้อ ผักพายผักพาย ผักพายงามแห้งพี่น้อง หาต้นหยอดอ่อนๆมันนะจ๊ะ เนี่ย เอาอันนี้มัน หลายอยู่จ้ะผักพาย หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่นี่จ้ะ ผักพายได้หลายอยู่ อัน ด้วยถ้าเป็น อันนั้น แจ่วบักฮุงพี่น้อง แจ่วตำบักฮุง อุ้ย ยอดต้นนี้เพิ่งกระตกลง งามอยู่พี่น้องผักพาย ตำนี้เพิ่งก็ขายห้าบาทคนด้วยจ้ะเด้อ บ้านเฮาซ้ำนี่ห้าบาทก็พอซื้อได้จ้ะนี่ เก็บผักพายจ้ะงามงามพี่น้องพี่น้องได้เบิ่งได้จ้ะเด้อ พี่จ้ะพี่น้อง พูดผักพาย งามงามพี่น้อง ผักพายหลายแห้ง ตะกี้เต็มงานได้จ้ะนี่บ้านนี้มันถือกน้ำไม่มันกำลังมีนี่พี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งทั้งพี่เนาะจ้ะเนาะ เก็บผักพายไปแต่ไปลวกกินกับข้าวปุ้นจ้ะแจ่วตำบักหุ่งกระแสบด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องได้เบิ่งอีกก่อนจ้ะนี่ โอ้ยน้ำก็เลิกเลิกพี่น้องน้ำเลิกน้ำเลิก น้ำเลิกมีหดไข่บักหอยสลีด้วยจานเด้อ ผุนบักหอยสลีมันไข่ใส่ผุนอุ้ย นั่นนั่นนั่นเก็บเก็บได้อยู่นี่เก็บได้อยู่ทั้งทั้งอันนี้ได้น้ำมันโบราณจ้ะพี่น้อง ตัวนั้นน้ำมัน เลิกงามอยู่พี่น้องนั่นที่แนมเห็นนั่นมันหักเอาลงไปบ่ได้จ้ะ ลงบ่ได้จ้ะพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะสิได้บ้านนี้ นี่ตัวนี้กับอันนี้พี่น้องนี่ มาเก็บผักพายจ้ะมื้อเช้านี่เก็บผักพายไปแก้วตำบักหุ่ง โอ้ยหัวเคละขากะหลายพี่น้องหัวเคละขาเป็นดำๆอยู่นี่ ลวกตำบักหุ่งลวกกินกับข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ กินกับป่นกับแจ่วหมูเฮานี่ลวกได้หมดละจ้ะอ้าวสั่งให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะเก็บผักพายจ้ะ โอ้ยบ่มีมือถือหรอกเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห นี่เก็บผักพายจ้ะอ้าวซ้ำนี่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ นี่จ้ะ